สวัสดีครับพี่น้องครับ ประชุมอีกแล้วครับบัดนี้
บึ้มมาทางนี้ใช่ไหม เต็นท์ขนก็โดนหมดคนที่อยู่ในเต็นท์อะข้างหน้า
มาแล้ว กองยาวผู้สาวข่อย ฟ้าหนานี่ได้ติพี่ มาได้ครับบัดนี้ประชุม โอ้ย ประชุมประจำสัปดาห์ โอ้ยลมคือวอยวอยมาแล้วบัดนี้ ทางพี่หรอก
พี่ปอสวัสดีครับ
วันนี้พี่วัดตีกลองยาวเองเหรอ ก็เป็นกอง
หน้านี่เลยบ่แต่งบ่แต่งไม่เล่นบ่หน้านี่ โอ้ยเป็นตาหยือดีสะสู เออ เป็นตาหยือดีหาย
ทหารยัง
รองพื้นอะไรใดไม่ตบแป้งเลยจีตาถือกล้องไว้ถ่ายนะตบแป้งแค่สองวิเออสองนาทีกันอ้าวทางอื่น <laughs> เออหันไปเลยหันไปใส่กับหันไป
บอกเราไปคนละลาน ไปดังใหญ่เขาไปให้มึงสั่ง
โอ๊ยตบแป้ง เหงื่อออก
เอาเร็วๆลูกเร็วๆจะได้ไปแต่งหน้าแต่งอะไรกัน
อะตอม อะตอม พร้อมแล้วใช่ไหม แล้วละเตีย บ่ตบแป้งแล้วนี่น่าจะเหยือเพราะว่าใส่รองพื้นไปแล้ว เหงื่อเริ่มออก กูบ่ยางเป็นร้านเครื่องสำอางดอกบัดนี้ เงินกูเบิดหลาย
เอ๊ะ อันนี้เราก็มีแต่แนวเอา
จบ แค่นี้ล่ะ พอแล้ว อ่ะ พอแล้วพี่น้องจบส่ำนี้ล่ะ คุณอุ๋งอิ๋งมาแล้ว แต่ละคนก็รองพื้นหยังมาเรียบร้อยแล้วตบแป้งมาแล้ว เพราะว่า ไหว้พระแล้วก็สิไปนำต่อ ให้มันแล้วครับ
อันบางอย่างเราติด
กูงึดแม่ใหญ่แมวอั่นเสื้อกูอั่นเปื้อนรองพื้นดำดำแหม จนสะอาดแหมเลายองออกจั่งใดอันนี้ จนเสื้อสิคือจะผ้าเช็ดตีนแล้วตอนเนี้ย แล้วกลับมาเป็นเสื้อสะอาดขาวคือเก่า ครูไก่ไปอาบน้ำไป อาบตอนไหนคะ เออ มาแล้วมาแล้ว คนน้อยมาแล้วคุณ
อ่าเตรียมตัวนะจ๊ะ
ปาโกก็เลยมายืนบังข่อย <laughs> ปาโกนั่งได้แล้วเพิ่นสิไหว้พระแล้ว นี่ซูมไปเลย
อ่าสวดมนต์พร้อมกันมา บ่โดนตรงนี้
สวดมนต์สวดมนต์
ตั้งจิตให้เป็นกุศลนะครับสวดมนต์เพื่อ เสริมบารมีเจ้าของเองเด้อ ที่สวดให้ผู้ใดไผผู้หนึ่งครับ จิตให้สงบ อิมินา สักกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมพุทโธอ้อ
โอมพุทโธอ้อ
โอมธรรมะอ้อ
โอมธรรมะอ้อ
โอมสังฆะอ้อ
โอมสังฆะอ้อ
อ้ออะอ้อ
อ้ออะอ้อ
อ้อน้อยอ้อใหญ่
อ้อน้อยอ้อใหญ่
อ้อดวงขอบเท่า
อ้อดวงขอบเท่า
สามสิบพยาอ้อ
สามสิบพยาอ้อ
มาช่วยพูดช่วยจา
มาช่วยพูดช่วยจา
มะพะทะ
นะมะพะทะ
โมกรุณา
โมกรุณา
พุทธาทา
พุทธาทา
ทายินดี
ทายินดี
นะเอ็นดู
นะเอ็นดู
นะเมตตา
นะเมตตา
นะจงบังเกิด
นะจงบังเกิด
กับลูกกับหลาน
กับลูกกับหลาน
งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเธอ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเทินโอมรัชโช
มหาราชา
มหารัชชัง
โอมระนาง
โอมระนัง
มหารติ
มหารติ
ทระ
หิงทาระ
จันทระ
จันทระ
ปวะเถยยุ
อุปวะเถยยุง
สห
โสสาหับ
จับมานิมามา
กิจจับมานิมามา
มามา
มานะมามาสาธุสาธุสาธุ
สาธุกายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อาหังวันทาองค์
ธนบดีศรีสัต
องค์ธนบดีศรีสัตนาถ ปูเชมิ
เมตัญจา
เมตัญจะ
มหาลา
มหาลาโภ
โยนาคา
ปิโยนาคะ
ทะปริตา
ทันทปริตัง ขออัญเชิญ ดวงพระจิตทิพย์ขององค์
ธนบดีศรีสัต
องค์ธนบดีศรีสัตนาถ
ประทานพร
จงให้ประทานพร
ลูกหลาน
ให้ลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน
เปิดทำการแสดงด้วยความราบรื่น
เปิดทำการแสดงด้วยความราบรื่น
สิ่งใด
อย่ามีอุปสรรคสิ่งใดมาขวางกั้น
ไปเหนือไปใต้
เดินทางไปไหนมาไหนไปเหนือไปใต้ เดินทางปลอดภัย
มีคนนิยมชมชอบ
มีคนนิยมชมชอบ
ปังปัง
เฮงเฮงปังปังรวยรวยสาธุสาธุสาธุ อันนี้ตบมือแล้ว
อ่ะเดี๋ยวครูพูดนิดเดียว
สาธุโอเคครับ